ผึดสุภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนสนิงคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอกราบถวายความเคารพพระคุณท่าน เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับคืนนี้เป็นคืน สุดท้ายนับเป็นคืนที่แปดของการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่คุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองผู้วายชน นับแต่ที่ท่านได้ล่วงรับดับขันธ์ ละสังขาร เมื่อ วันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปีบริบูรณ์ ทางครอบครัวได้กำหนดจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ สวดพระอภิธรรมจำนวน แปด คืน นับตั้งแต่คืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนคือคืนนี้นะครับ แต่ในระหว่างนี้ได้พักสวดสองคืนนะครับ คือคือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบสอง เพื่อทางครอบครัวจะได้ตระเตรียม งานเพื่อให้บริบูรณ์ครบถ้วนที่สุด และในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธี ประชุมเพลิงศพสลายสรีระร่างอะไรวิญญาณของคุณพ่อสมัคร เหรียญรุ่งเรืองผู้วายชนกลับคืนสู่ธรรมชาติอันเป็นทิพย์ รวมกับจิตวิญญาณของท่านบนสวงสวรรค์ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีนิมนต์พระคุณท่าน สิบรูปสวดพระพุทธมนต์ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที อีกครั้งนะครับก่อนที่ เรียกว่าประกอบพิธีในวันประชุมเพลิง แต่ว่าพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมนั้นได้มีมาก่อนนี้แล้วเมื่อครบสัตตมวาร คือครบเจ็ดวันนะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนซึ่งเป็นวัน คืนที่เจ็ดสวดพระอภิธรรมด้วยนะครับ ที่ท่านเดินทางมาทุกท่านนะครับด้วยน้ำใจไมตรีอันดีงามไม่ว่าจะเป็นญาติโดยสายโลหิต หรือว่าจะเป็นญาติธรรม ได้รู้จักท่านผู้วายชนโดยตรงก็ดีหรือว่ารู้จักคุณแม่สมัครคุณเอ่อท่านโทษคุณแม่เปี่ยมสุขภรรยาคู่ชีวิต หรือว่าบุตรธิดาของท่านผู้เป็นอนุชาตบุตรและอภิชาตบุตร ได้รักษาวงตระกูลและพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นไป ก็ถือว่าทุกท่านนั้นมีน้ำใจไมตรีอันดีงามและจะได้ น้อมน้ำใจอันนี้ประกอบบุญกุศลทานศีลภาวนาอุทิศส่วนกุศลแก่ท่านผู้วายชนนะครับ กราบพระพุทธผู้สูงล้ำกราบพระธรรมอันล้ำเลิศกราบพระสงฆ์องค์ประเสริฐรวมก่อเกิดพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระคุณท่านสี่รูป สวดพระอภิธรรม ในคืนสุดท้ายนี้นะครับ ซึ่งมีท่านพระครูสมุสกลรัตน์ปริปุณโญผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระไกรนาถ เป็นประธานสงฆ์นะครับ ครับในพิธีพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญนะครับ นั่นคือพิธีประชุมเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งทางครอบครัวได้ตระเตรียมผ้าไตรบังสุกุล จำนวนเก้าไตรซึ่งจะเริ่มพิธี ในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ดังที่กับผมเรียนทราบแล้วทางครอบครัวนั้นได้กระทำบุญกุศลอย่างโอฬาร เพื่อเป็นเครื่องกตัญญูบูชาอาลัย คุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองผู้วายชนในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นบุพการีของบุตรธิดานะครับ ครับบัดนี้ ได้เวลาที่สมควร ขอเชิญนะครับบุตรสาวของท่านผู้วายชนเป็นประธานพิธีจุดธูปเทียนนะครับคุณ ปิยนุชเหรียญรุ่งเรือง ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็น เจ้าของโรงเรียนธรรมรักษาซึ่งคุณพ่อสมัคร บุพการีท่านเป็นผู้บริจาคทรัพย์สร้าง ขึ้นมานะครับก็ถือเป็นอนุชาตบุตรบุตรที่รักษาทรัพย์สมบัติและอภิชาตบุตรบุตรที่ พัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป นะครับ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมนะครับ ทุกท่านน้อมจิตบูชา พนมมือนะครับ ครับจุดธูปเทียนหน้าหีบศพบอกกล่าวดวงวิญญาณ น้อมบุญกุศล ศาสนพิธีนำให้ถึงศาสนธรรมนะครับ คือทานศีลภาวนา ปุถุชนเราถ้าขาดศาสนพิธีนั้นยากที่จะถึงศาสนธรรม ครับแล้วก็น้อมนำบุญว่าขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง รวมพลังเป็นกุศลผลต่อเนื่องอุทิศแด่คุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองบุญฟูเฟื่องนำสู่สูงสวรรค์ชั้นฟ้าเทิน ขอบพระคุณครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลาที่สมควรนะครับในการประกอบพิธี เบื้องต้นก็จะทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมาทานเบญจศีล พร้อมๆกันครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุ
ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ
ยาติเกตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตสมัยวิมุตโตโกปะธัมโมอ โกปะธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโกอนุราคณาภาโกปุถุชโนโคตโกภโยปะระโตอภโย
ปะระโตปาปากัมมโนอปาปากัมมโน
นิยโต
อนิยโตปฏิปันนโกปเรติโต
อะระหะ
อะระหัตตาย
ปฏิปันโน
ปุคโลอุปลา
ปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินาเอวังวาตาเตอาชานาหิวิกังหันติปุคโล
อุปลาปฏิสา
จิกาตปรมาเทนะเตนะวะตะเรวะตาเพโยสาจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลามติสาจิกาตปรมาเทนาติมิชา
เยเกจิกุศลา
ธัมมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะ
ปนะกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเย
เกติกุศลา
ธัมมาสัพเพเตกุศลมูล
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับพระคุณท่านได้เมตตาสวดยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้า บังสุกุล แต่จะได้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติสี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ผ้าบังสุกุลคือบุญนำความดีพร้อมบุญแวดล้อมผู้วายชนกุศลรักษา พระสงฆ์จาก บังสกุลบุญนำพา ทรงดวงวิญญาณคุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองสู่ชั้นฟ้าทิพย์สถานวิมานบุญ ครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติสี่ท่านดังต่อไปนี้ทอดผ้าบังสุกุล ครับขอเรียนเชิญคุณจริยา เหรียญรุ่งเรืองขอเรียนเชิญคุณพันนกรสุนนาดำ ขอเรียนเชิญคุณอรพิมอินทรวิชะ และขอเรียนเชิญคุณวิไร เกียรติทองเรืองครับทั้งสี่ท่าน ได้กรุณาประกาศญาติธรรม นะครับทอดผ้าบังสุกุล เสร็จแล้วถวายไทยธรรมตามลำดับนะครับ กับผ้าบังสุกุล วางบนผ้าภูษาโยงนะครับ นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาและพนมมือนะครับ
นะโม
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัจจิตวานิโรจันติเตสังบุปสมโมสุโข
ครับต่อไปถวายไทยธรรมเลยนะครับ ไทยธรรมนั้นอุทิศ แด่ผู้ถึงแก่กรรมคือบุญนำส่งให้ไปสวรรค์ ไทยธรรมนำกุศลผลอนันต์ บุญสู่ชั้นฟ้าสถานวิมานเทิน เรียนเชิญ รับที่รับรองเดิมนะครับจะได้กรวดน้ำนะครับมันเก้าอี้กันนะครับ คนท่านจะได้ให้พรท่านจะได้กรวดน้ำรับพรและอุทิศส่วนกุศลนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สา
ปะกันติ
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
กันตุสัพ
นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอบพระคุณพระคุณท่านสี่รูปนะครับเมตตาสวดพระอภิธรรมนะครับ สวดพระอภิธรรมนำให้คิดเพราะชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน สวดพระอภิธรรมสิ่งสำคัญ บทสวดนั้นคำสอนพระพุทธองค์ สวดพระอภิธรรม นำสงบในงานศพอุทิศผลกุศลส่ง สวดพระอภิธรรมคำพระปงไม่มีใครยืนยงคงชีวี สวดพระอภิธรรมจำคำสอนบทสะท้อนในโลกธรรมนำวิถี สวดพระอภิธรรมให้ทำดีทั้งชาตินี้หรือชาติไหน ย่อมได้บุญ อิมินา ปุญเยนะ รัตนตยเจตสาจะด้วยอำนาจแห่งคุณศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่เจ้าภาพตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปในคืนนี้ จงประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยเกื้อหนุนให้ดวงวิญญาณของขุนพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองผู้วายชน ได้โปรดมารับทราบรับปตานุโมทนาใหม่สำเร็จทิตานุหิตประโยชน์ตามสมควร แต่คติภพด้วยเทิน ขอดวงวิญญาณของคุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองไปสู่สุคติเถิดไปบังเกิดสวงสวรรค์อันสดใส บุญกุศลที่ท่านสร้างเบิกทางไป สู่ภพใหม่ไร้ทุกข์เป็นสุขเทินสาธุขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านเมตตาฟังสวดพระธรรมท่านพระครูวิธานสุตาภรณ์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีนาถท่านอาจารย์พระมหาเจริญยศทิตะธรรมโมพระเจ้าหน้าที่ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับการประกอบพิธีเป็นกุศล ในคืนที่แปดนี้นับเป็นคืนสุดท้ายของพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับนับตั้งแต่เบื้องต้นเป็นต้นมานะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นพิธีที่สำคัญเริ่มตั้งแต่เช้านะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางเจ้าภาพได้กราบนิมนต์พระคุณท่านสิบรูปสวดพระพุทธมนต์ และก็ก่อนที่จะเชิญศพเวียนเมรุตั้งบนจิตกาธาน นะครับจะมีพระธรรมเทศนาหน้าศพหนึ่งกันนะครับองค์พระธรรมกถึกได้นิมนต์ท่าน พระมหานรุตรัตนวันโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภักดีนาถเป็นพระเจ้าหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนานะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่ทุกท่านร่วมกันกระทำบำเพ็ญทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยจุดประสงค์เดียวกัน คืออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองผู้วายชนถ้าหากว่าท่านจะยังทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วท่านก็นึกพอใจชื่นใจ อิ่มใจในบุญกุศลที่ทางครอบครัวประกอบด้วย คุณแม่เปี่ยมสุขภรรยาคู่ชีวิตบุตรธิดาและท่านญาติมิตรทุกท่านนะครับได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นครบถ้วนบริบูรณ์โดยประการทั้งปวง และบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสู่ทุกท่านนะครับให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับให้ โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่สำคัญจะขอย้ำอีกครั้งนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกา พิธีประชุมเพลิงศพนะครับขอเรียนเชิญมาร่วมในพิธีนะครับ ครับก่อนเดินทางกลับอาจจะบันทึกภาพได้นะครับในคืนสุดท้ายนี้แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าสะดวกก็เชิญมาฟังพระธรรมเทศนา นะครับหรือว่ามาร่วมบำเพ็ญกุศลศพตั้งแต่ สิบโมงครึ่งได้นะครับ